ค่ะในเรื่องของการบริหารจัดการเงินทุนของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองบ้านคลองขุด ที่จะสร้างรายได้สร้างอาชีพ และสร้างความสุขให้กับคนในชุมชนสำหรับคราวหน้าค่ะกิจจะพาคุณผู้ชมไปติดตามผลการดำเนินงานของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองที่ไหน อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะสำหรับวันนี้กิฟขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
นอกเหนือจากการมุ่งให้บริการพลังงานไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพ เชื่อถือได้เพื่อคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมที่ยั่งยืนแล้ว การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคยังให้ความสำคัญกับการที่ประชาชนผู้ใช้ไฟฟ้าจะได้มีสภาพแวดล้อมและทัศนียภาพที่ดีขึ้น ดังนั้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงมีการดำเนินโครงการการก่อสร้างเคเบิลใต้ดินสำหรับเมืองใหญ่มาตั้งแต่ปี 2546 โดยมุ่งเน้นไปที่ศูนย์กลางเมืองและแหล่งธุรกิจขนาดใหญ่ เขตอุตสาหกรรมทางด้านเทคโนโลยีระดับสูง และศูนย์กลางธุรกิจท่องเที่ยว รวมไปถึงพื้นที่ทางประวัติศาสตร์ ซึ่งตลอดระยะ 10 กว่าปีที่ผ่านมา การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค บนความร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่ ได้มีการดำเนินการย้ายสายไฟฟ้าลงใต้ดินไปแล้ว ตามตัวเมืองในจังหวัดต่างๆ ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญสำหรับขั้นตอนการก่อสร้างหลังจากตรวจสอบแบบและกำหนดจุดติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ แล้ว จะเป็นงานด้านโยธาก่อน เช่น การวางท่อร้อยสาย การหล่อบ่อพัก จากนั้นก็จะเป็นงานด้านระบบไฟฟ้า ทั้งการตรวจสอบท่อร้อยสาย การลากสายเคเบิลใต้ดิน ขั้นตอนต่อมาคือ การติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าแรงดันสูง และแรงดันต่ำ หม้อแปลง ก่อนทำการทดสอบการจ่ายไฟฟ้าว่ามีเสถียรภาพและความปลอดภัย ส่วนขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการเชื่อมโยงระบบจ่ายไฟ พร้อมทั้งปรับทัศนียภาพพื้นที่ที่ไม่มีสายไฟฟ้าโยงไปมา ให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้น วันนี้นอกจากหน้าที่นำไฟฟ้าไปส่งแก่ผู้ใช้ไฟแล้ว สายเคเบิลของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเหล่านี้ยังช่วยสร้างทัศนียภาพและคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนเมืองได้อีกด้วย
สำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาติจัดงาน 15 ปีกองทุนหมู่บ้านเพิ่มทุนกองทุนหมู่บ้านเพื่อการพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนโดยมุ่งพัฒนาศัก